สวัสดีค่ะ ภูษิตา ลิขิตรัตนากุลค่ะ Foxy เมกัสค่ะ วันนี้มาอัปเดตหน้าอกค่ะ ครบ หนึ่ง เดือนแล้ว ก่อนหน้านี้นะคะ หน้าอกเดิมของเมกัสนะคะ ก็มีความเป็นแฝดแล้วก็เป็นบล็อกแล้วก็เนินค่อนข้างสูงมากค่ะ ก็เลยอยากได้ความคล้อยแล้วก็ความเป็นธรรมชาติมากกว่าเดิมค่ะ คุณหมอแนะนำเป็น Motiva Joy ค่ะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็ฮิตแล้วก็ดีที่สุดในตอนนี้ อันดับแรกนะคะ ประทับใจสถานที่ค่ะ ความสะอาด แล้วก็พี่ๆพนักงานรวมไปถึงคุณหมอด้วยค่ะ ใจดีมาก สำหรับใครนะคะ สาวๆคนไหนนะคะ ที่อยากเสริมหน้าอกหรือว่าอยากแก้หน้าอกนะคะ เมกัสแนะนำที่เอเปกเลยค่ะ แต่ว่าต้องเป็นคุณหมอสมบูรณ์ไหวพริบเท่านั้นนะคะ เสริมหน้าอกเข้ากับสรีระต้องที่เอเปกค่ะ